ท่ามกลางโลกที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ความปลอดภัยด้านอัคคีภัยไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่คือมาตรฐานที่ขาดไม่ได้ ที่ N M Fire เราไม่ได้ผลิตแค่ปั๊มน้ำดับเพลิง แต่เราสร้างความเชื่อมั่น นวัตกรรม และความอุ่นใจ N M Fire คือผู้ผลิตรายแรกและรายเดียวในประเทศจีน ที่สามารถส่งมอบปั๊มมาตรฐาน U L/FM ได้อย่างครบวงจรภายใต้แบรนด์เดียว ด้วยทีมวิจัยและพัฒนาระดับโลก และเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยที่สุด ทุกผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการออกแบบและพัฒนาตามมาตรฐาน N F P A ยี่สิบ และ U L/FM ครอบคลุมตั้งแต่ตัวปั๊ม เครื่องยนต์ดีเซล ชุดเกียร์ และข้อต่อ ทั้งหมดภายใต้ชื่อ N M Fire เรามีตัวเลือกวัสดุระดับอุตสาหกรรม ตั้งแต่ Stainless Steel Duplex Bronze ไปจนถึงโลหะผสมเกรด Marine เพื่อความทนทานต่อการกัดกร่อนจากน้ำเค็ม และอายุการใช้งานที่ยาวนาน ศักยภาพด้านการทดสอบของเราเหนือกว่ามาตรฐานทั่วไป โดยสระทดสอบขนาด แปดพัน ลูกบาศก์เมตร ลึก สี่สิบ เมตร พร้อมเครนยกขนาด ห้าสิบ ตัน รองรับการทดสอบกำลังไฟฟ้าสูงสุดถึง ห้าพัน กิโลวัตต์ ควบคุมด้วยระบบ V F D ที่แม่นยำและเสถียร เครื่องยนต์ดีเซลของ N M Fire ครอบคลุมกำลังตั้งแต่ สี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับชุดปั๊มดับเพลิงได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกระบบ ด้วยระบบการผลิตที่แข็งแกร่ง และการบริหารจัดการสต็อกอย่างมีประสิทธิภาพ เราพร้อมส่งมอบชุดปั๊มดับเพลิงเครื่องยนต์ดีเซล ภายในเวลาเพียงหนึ่งเดือน เพื่อให้ทุกโครงการเดินหน้าได้ตามแผน ปัจจุบัน N M Fire ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินในกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก ผ่านเครือข่ายตัวแทนที่ได้รับความไว้วางใจ และผลงานอ้างอิงในโครงการระดับไอคอน ทั้งใน Airports อุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซ ตึกระฟ้า ระบบรถไฟฟ้า และ Data Centers ที่ N M Fire เรายึดมั่นในปณิธานเดียว การปกป้องชีวิต ความรัก และประวัติศาสตร์ เพราะในเรื่องของการป้องกันอัคคีภัย เราไม่มีโอกาสครั้งที่สอง และมีแต่สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นที่คู่ควรกับความไว้วางใจ N M Fire